สวัสดีครับทิกเกอร์ผม
สวัสดีค่ะไลออนค่ะ
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้ว ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับ นี่เลย ว้าว
วันนี้เราเป็นผู้ที่มาจากอนาคตอีกแล้ว
สองสาม
นี่อันที่สอง่
นี อันที่สองครับ
อันที่สองครับเป็นท่าใหม่ท่าใหม่นี่ท่าทางใหม่นะครับ
ท่าเต้น หลังจากนั้นก็น่าจะเห็นนะ อันที่ถืออยู่ใหญ่ๆอ่ะ
นี่ ใหญ่ๆเลย
ปักธง
ใหญ่กว่า
ธง
เอ้ยใหญ่ใหญ่กว่าปักธงอีกอะ
ใช่
เหลืออีกสองอย่าง
นอกจากเคี้ยวให่ม่แล้วก็มีกล่องศพด้วยนี่เลย
นี ว้า ว
เกือบลืม iWatch GLO Technica
อุ้ยแต่อันนี้สวยมากเลยอะ
หรืออาจจะเป็นตัวย่อก็ได้แต่สวยนะ
สวยมาก
สวยมาก
สวยมากเลย
เลยอะ
อันนี้ถือว่าสวยมากและเป็นผลึกคริสตัลนะครับ
อุ้ย
วุ้งวิ้งวุ้งวิ้ง
คล้ายๆกันไหม
โทนออกโทนม่วงคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเลย
แต่เพราะว่าอันนี้สวยกว่าใช่
แต่อันนี้สวยกว่า
ใช่
ใช่อันนี้มีความเป็นผลึกคริสตัล
อันนี้มันไม่ค่อยสวย นี่ อันนี้โคตรสวยเลยล่ะ
อันนี้สวยสวยมากๆเลยคนดู
เหมือนกระจกแตก
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปม่วงทั้งชุดเลยครับทุกคน
วันนี้เราแต่งมาโทนม่วงอยู่แล้ว
ไป
อยู่ในกรงนะ
มาแล้วจ้า
ว้าว โอ้ยหมวกเอฟก็มา
ด้านหมวกเอฟยังต่อยอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม เอาดิ อย่าหาว่าเราลงมอดอีกนะ นอ
ตึงเกิน
มีใครตึงไปกว่าเราไหมเนี่ยหนึ่ง สอง สาม นี่ ตึงมากครับน้องๆลองปักธงเลย มาครับคุณดู เดี๋ยวเราจะมาเกียนเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะมาเกียนเคียวนะครับ เคียวทั้งเกม เดี๋ยวมาดูกัน
เคี้ยวแบบอันใหญ่ๆอ่ะต่อยหัว
โอ้ เข้าหัวทีเดียว600เลย จะมาตามหาเคียวกัน เรา
จะเจอสองอันเลยหรือเปล่า
อาจแทบจะไม่ได้มาเล่นเลยนะเรามาตามหาเคียวอย่างเดียวเลยก่อน
ไหนออกมา
นี่ อุ้ยหัวระเบิดเลยนะ ขอซ้ำขอซ้ำ
โดดลัด
<laughs> อยากได้เคียวได้จริงเลย เอาไอ้วอตั้งแล้วก็จุ้งหนีแล้วก็ค่อยเอาเคียวฟาดโอ้โหอย่างมัน เฮ้ยใครยิงอะไร
เสียง เลสโซน
เนี่ยบนป้อมเนี่ยมีตัว
นี่เกิดเดี๋ยวอันโชว์อะไรคอยดูนะ ดูก่อนอย่าเพิ่งยิง
ไลออนขึ้นไปฟาดดิ ฟาดนะห้ามยิงนะ
จัดไป
ตั้งฟาดนะ เดี๋ยวเรามาดูไลออนกัน ขึ้นเลย ไปเลย ไป เอา
วัน ตายด้วย
เอาใครเรียกอดัมเนี่ย โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มา ตอนนี้เราได้เคียวกันสองคนแล้วครับ และอีกหนึ่งแผนการของเรานะครับ ก็คือเก็บ ice wall ไปเยอะ หลังจากนั้นก็ระเบิดเยอะๆเลยนะครับ เราจะเอาไปโถมท้ายเกมเองแล้วเราก็จะจุกด้วยนะ
Okay.
รวมถึงจุกด้วย กระโดดตั้ง ice wall เลย
นี่ทิกเกอร์ระเบิดตรงนี้
นี่ก็ได้ wall สองลูกแล้ว
ว้ายทำไมเก็บอัพ
โอ้ยไลออน
มีคน
เตรียมฟาดมันเลยไลออน ไลออนใจเย็น
เดี๋ยวทิกเกอร์เขาไม่มีปืนชาร์จ
นี่กล้ามาเปล่าครับน้องๆ
สวย
เกือบตาย ไลออนจะออกเลยเหรอไลออน เอาออกก็ออกเอา
รู้จักไลออนหรือเปล่า
อ้าว อยู่นี่อยู่นี่นี่ไงขาขาดเลยไหมเรา ดีนะไม่เอวขาด นี่เดินไม่ได้ไปแล้วอ้าวไม่ได้เก็บปืนมันมา ว้ายไลออนโอ้โห
เป็นไรตาย
มันวิ่งตามหลังไลออนด้านหลังฟาดมันฟาดมันเอามัน โอ้โห แผนการของเรานะครับก็คือเก็บ ice wall ไปเยอะหลังจากนั้นก็ระเบิดเยอะๆเลยนะครับเราจะเอาไปโถมท้ายเกมเองแล้วเราก็จะจุกด้วยนะ
เป็นอะไรตาย
เดี๋ยวทุกคนคือเราได้เคียวมาแล้วแต่คือเรามาตายอย่างนี้มันไม่ได้นะทุกคนโอ้โห วางแผนมาดีไปตายคาที่ซะงั้น
จบ แต่ถ้าเราใครอยากให้เรารีวิวอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์มาเลยนะ
ถ้ามี item อะไรใหม่ๆมาอีกเดี๋ยวทิกเกอร์จะมารีวิวให้สนุกสนุกเหมือนอย่างนี้นะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแต่สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วย